ฟิลิปปินส์เขาก็มีความตั้งใจที่เผยแพร่ภาพนี้ออกมานะคะเพื่อที่จะทำให้ประเทศอื่นเนี่ยเขาแบบเห็นใจฟิลิปปินส์เนาะเพราะว่าฟิลิปปินส์เป็นแค่ประเทศเล็กๆเองถ้าเทียบกับจีนแล้วก็อยากจะได้ความร่วมมือแนวร่วมจากประเทศเพื่อนบ้านที่มีข้อพิพาทกันตรงนี้ด้วยแล้วก็จากตอนนั้นนะคะมันก็ตามมาด้วยข้อพิพาทแบบการเผชิญหน้ากันระหว่างฟิลิปปินส์กับจีนอีกหลายครั้งแล้วมันก็เลยทำให้แบบกดดันอะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์มันเดือดแล้วมันก็ ปุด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 แต่ก็คือยังไม่ถึงกับแบบโป้งขึ้นมานะซะทีเดียวซึ่งเอาจริงๆถ้าไอ้ข้อพิพาทที่มันเกิดขึ้นอะทะเลที่มันเดือดปุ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 ดไปเรื่อยๆอะมันเป็นเรื่องราวข้อพิพาทแค่ระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์นี่คือเรื่องท้องถิ่นเลยนะทรายคิดว่าโลกก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องกังวลอะไรมากเกี่ยวกับข้อพิพาทที่มันเกิดขึ้นในท้องถิ่นแบบนี้และทรายก็จะไม่เรียกพื้นที่ทะเลจีนใต้ว่าระเบิดเวลาของโลกด้วยแต่พอดีว่าคู่ที่ตาเห็นจีนฟิลิปปินส์มันไม่ใช่แค่นั้นแต่ที่จะต้องเรียกพื้นที่ทะเลจีนใต้ตรงนี้ว่าระเบิดเวลาของโลก